ก็สวัสดีนะครับใน อี พี นี้นะครับผมจะใช้คำสั่ง select ข้อมูลนะครับสอง table นะครับในการใช้คำสั่ง select นะครับสอง table นะครับผมก็จะทำอยู่บนตัวแรกนะครับทำอยู่บน Command Prompt ของ เอส คิว แอล นะครับแล้วก็ส่วนที่สองผมจะทำอยู่บน SQL Script ของ Dbeaver นะครับอันดับแรกนะครับให้เราทำการเปิดตัว Terminal ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ใช้คำสั่งนะครับ MySQL นะครับ ขีด u นะครับแล้วก็ชื่อ root นะครับแล้วก็ขีด p นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราทำการ connect เข้าสู่ MySQL เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะโชว์นะครับ Database ขึ้นมานะครับว่า Database ของเรานะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ โอเคนะครับ Database ของเรานะครับจะมีอยู่สี่ตัวใช่ไหมครับก็จะมี com underscore repair นะครับแล้วก็ test underscore db หนึ่งถึง db สามนะครับทั้งหมดจะมีอยู่สี่ตัวนะครับแต่ว่าตัวที่ผมจะใช้ก็คือตัว com นะครับ underscore repair นะครับเสร็จแล้วผมก็ทำการ use นะครับ เข้ามาที่ com นะครับ underscore นะครับ repair นะครับ เพื่อจะเข้ามาใช้งานตัว database ที่ชื่อว่า com underscore repair นะครับเสร็จแล้วผมก็ ตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะใช้คำสั่ง show นะครับเพื่อแสดง table นะครับว่า ในตัว com underscore repair เนี่ยนะครับมี table อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับทั้งหมด นะครับนี่คือ table ทั้งหมดนะครับตัวที่ผมจะใช้มีอยู่สองตัวนะครับใน อี พี นี้นะครับก็คือ register กับตัว position นะครับเสร็จแล้วผมก็ทำการแสดงนะครับโดยใช้คำสั่ง select นะครับ ทั้งหมดนะครับ จาก table ที่ชื่อว่า register นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ enter ไปหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดอันนี้ผมขยายก่อนนะครับ เห็นข้อมูลทั้งหมดใน table ที่ชื่อว่า register นะครับเสร็จแล้วผมก็จะใช้คำสั่ง select นะครับเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนะครับ select star นะครับทั้งหมดจาก table ที่ชื่อว่า position นะครับ โอเคนะครับสังเกตดีๆนะครับใน table register นะครับตัวที่มันปฏิสัมพันธ์หรือมันเชื่อมกันนะครับกับตาราง position นะครับก็คือ position ตัวนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ position จากตาราง register กับ Position จากตาราง position นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เชื่อมกันอยู่ก็คือ position นะครับ ตัวที่เราจะผูกกันก็คือ position code นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ารหัสใน register นะครับ สมมุติ register นะครับ ไอ ดี หนึ่ง นะครับ username admin นะครับ full name ก็ admin นะครับ position ที่เขาเก็บไว้คือ หนึ่ง ใช่ไหมครับ หนึ่ง ในตัวนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ ผู้ดูแลระบบใช่ไหมเพราะรหัส position code มันคือ หนึ่ง คือผู้ดูแลระบบนะครับ ส่วน test ศูนย์หนึ่ง นะครับ full name ชื่อ test เนี่ยนะครับ คือตัวนี้นะครับ position มันคือ สอง แสดงว่า test ตัวนี้นะครับ เขาคือผู้ใช้งานทั่วไปใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะทำการ select นะครับ select ทั้งหมดนะครับ จากนะครับ table ที่ชื่อว่า register นะครับ comma นะครับ กับตารางที่ชื่อว่า position เห็นไหมครับ นี่คือคำสั่ง โดยมีเงื่อนไขว่านะครับ ผมใส่เงื่อนไขเข้าไปเลยนะ มีเงื่อนไขว่า position นะครับ dot ครับ position underscore code นะครับ ต้องเท่ากับ register นะครับ dot นะครับ position นะครับ แล้วก็ให้มันเรียงข้อมูลด้วยคำสั่ง order นะครับ by order by register นะครับ ตามนะครับ dot register id นะครับ underscore id นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งแรกก็คือ select ใช่ไหมครับ ผมจะทำการ select ทั้งหมดนะครับ select ทั้งหมดจาก table ที่ชื่อว่า register แล้วก็ position นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่า position id dot position code คือตรงนี้นะครับ ต้องเท่ากับ register นะครับ position register นะครับ table นี้นะครับของ position นี้นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่า order by นะครับ ให้เรียงข้อมูลตาม register id นะครับ โดยเรียงจากข้อมูลนะครับ โดยคำสั่ง A S C นะครับ ก็คือเรียงจากข้อมูลล่าสุดนะครับ แล้วก็ enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มันมีคำสั่งผิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนว่าตัวไหนผิด เกิดคำสั่ง error ขึ้นนะครับ ด้วยคำสั่ง order by นะครับ ซึ่งตัวที่ผมใส่ผิดคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นตัว D นะครับ ตัวนี้เป็นตัว B อยู่นะครับ ทีนี้ผมจะทำการแก้ใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนจากตัวนี้นะครับ แค่ตัวเดียวนะครับที่พิมพ์ผิด เปลี่ยนจาก B เป็น D นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ enter ใหม่ครับ โอเค ตอนนี้ข้อมูลเราขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตว่าข้อมูลมันจะขึ้นมาทั้งสอง table เลยนะครับ ข้อมูลมันเยอะนะครับ มันจะขึ้นมาทั้ง table ที่เป็น register ด้วย แล้วก็ table ที่เป็นตัว position ด้วยนะครับ เวลาเรามองดูเราก็จะเห็นว่า อ๋อ นี่ไงนะครับ position ของของมันจะล้น มันจะล้นหนึ่งบรรทัดนะครับ สังเกตว่ารหัสหนึ่งนี่คือผู้ดูแลระบบใช่ไหมครับ ของ position หนึ่งเนี่ยนี่ position หนึ่งคือตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ position code ก็คือหนึ่งนะครับ มันจะผูกกันอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะทำการ query ให้มันข้อมูลเฉพาะเจาะจงขึ้นนะครับ เฉพาะข้อมูลที่เราต้องการครับ ผมใช้คำสั่งเดิมนะครับ ผมก็เพิ่มในส่วนของข้อมูลที่ผมจะ query นะครับ ตอนแรกผม query ทั้งหมดใช่ไหมครับ ทีนี้ผมไม่เอาละ ผมจะเลือกมาเฉพาะบางตัวนะครับ ตัวแรกที่ผมจะเอาก็คือตัว full name นะครับ ผมจะเอา full name ผมก็บอกว่า full name นะครับ full name นะที่ผมจะเอา ตัวที่สองผมจะเอา position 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 name นะครับ position name ตัวนี้นะ โอเคนะครับ position underscore name นะครับ ตัวต่อไปนะครับที่ผมจะเอาก็คือ username นะครับ username นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับโอเคผมจะเอาแค่นี้นะครับ ข้อมูลที่ผมจะ query นะครับ แล้วก็ enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ มันบอกว่า full name ผิด ผมพิมพ์คำว่า full name ผิด เดี๋ยวเข้าไปแก้กัน อันนี้ต้องเป็นตัว n นะครับ เป็นตัว n แล้วก็ name ก็ต้องเป็น m นะครับ โอเค enter ไปใหม่นะครับ position name ก็ผิด ไอ้ผิดเยอะ position name เดี๋ยวเข้าไปแก้กัน ตัวนี้ก็จะเป็น M นะครับ แล้วก็ E โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ สังเกตว่าข้อมูลที่เรา query ใหม่นะครับ ลองหลังจากที่เราใส่เงื่อนไขว่าเราจะทำการ select นะครับ เฉพาะข้อมูลสี่ชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาว่า admin นี่คือผู้ดูแลระบบนะนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็ username ก็คือ admin แล้วก็อีเมล full name ตัวที่สองชื่อว่า full name เป็นผู้ดูแลระบบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ test Test ก็เป็นผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ อันนี้มันคือมันก็จะคัดแยกแล้วว่าอ๋อ username ก็คือ test ศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ใช้งานทั่วไปนะ username test ศูนย์สี่ก็เป็นผู้ใช้งานทั่วไป ส่วน T T T นะครับก็เป็นผู้ดูแลระบบนะครับเราก็อ้างอิงจากรหัสที่มันผูกกันอยู่นะครับ โอเคนะครับ หลักการประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ query ของคำสั่งอื่นนะครับ เราก็เลือกได้ว่าเราจะ query ส่วนไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะมาทำในตัวสคริปต์ของ Dbeaver นะครับ เราจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็มาทำการ query อยู่บนสคริปต์ของ Dbeaver นะครับ ผมก็ทำการเปิดตัว Dbeaver ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด table ที่ชื่อว่า register ขึ้นมานะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับ ข้อมูลที่เราจะเชื่อมกันคือคือ position ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิด position ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เราจะเชื่อมกันอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว position underscore code กับ position ของ table ที่ชื่อว่า register นะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาโค้ดที่ผมต้องการนะครับ อันนี้ผมพิมพ์ไว้แล้ว เขียนลงไปนะครับ ผมจะทำการ select ทั้งหมดจาก table ที่ชื่อว่า register แล้วก็ table ที่ชื่อว่า position โดยมีเงื่อนไขว่า position ของ position dot position code นี่นะครับ ของนี้นะ position dot position code นี่ ของตัวนี้ต้องเท่ากับ position ของ register นะครับ นี่นะครับ เงื่อนไขใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำ order by นะครับ register dot register id นะครับ ให้มันเรียงลำดับข้อมูล แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำการ S Q S Q L query นะครับ โอเคนะครับ table มาแล้วนะครับ สังเกตว่า ข้อมูลมันจะมาทั้งสอง table เลยนะครับ อันนี้ก็คือ table register คือตั้งแต่คอลัมน์นี้นะครับ ยาวจนถึง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลตั้งแต่ position underscore id จนถึง position name ก็คือเป็นข้อมูลจาก table position นะครับ ตัวที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมครับ table นี้นี่ที่มันผูกกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการ query ให้มันแคบลงนะครับ โดย query จากข้อมูลนะครับของ table ตัวแรกที่ผมจะเอานะ ผมจะเปลี่ยนจาก star เนี่ยนะครับ ตัวแรกที่ผมจะใช้ผมจะเอาตัว username ก่อน username username นะครับ แล้วก็ตัวที่สองผมจะเอา full name นะครับ full name นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ เสร็จแล้วตัวสุดท้ายผมจะเอา ตัวนี้นะครับ position name นะครับ เสร็จแล้วผมจะเอาแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการ run execute ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลที่เราทำการค้นหาหรือ query มันจะแคบลงนะครับ มันจะทำให้เราแบบดูมิติข้อมูลง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือวิธีในการ query นะครับ โดยคำสั่ง select สอง table นะครับ จริงๆตัว ตัว position ของ register นะครับ มันยังมีอีก สาม ตัวนะที่เชื่อมกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี d underscore code s underscore code แล้วก็ status register นะครับ อย่าง status register ก็คือเป็น table ที่ชื่อว่า status register underscore ตัวนี้นะครับทำให้เรารู้ว่า อ๋อ username นี้อยู่ในสถานะอะไรนะครับ ก็คือเราก็จะทำการ query มากกว่า หนึ่ง table นะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ใน อี พี ต่อไปเรามาพูดถึงการอัปเดตข้อมูลนะครับ ลงใน table เรานะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ